เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอหอยอะไรคะ
หอยเสียบค่ะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอหอยหอยเสียบนี่คืออะไรเหรอ
ฮ่าเจ้าคุยกับข้ากันเหรอหาดเจ้าสำราญเนี่ยค่ะเป็นหาดที่ยาวมากๆเลยโซนนี้เป็นโซนที่ชาวบ้านเล่นกันแต่ถ้าหากว่าไปทางนู้นมองไปนู้นก็จะมีรีสอร์ทรีสอร์ทค่ะใครที่มาพักก็สามารถจะใช้บริการหาดแห่งนี้ได้
ยาวไปถึงแม่ฮ่องสอนเลยนะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรออันนี้ทำอะไรเหรอคะ
หาหอยค่ะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอหอยอะไรคะ
หอยเสียบค่ะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอหอยหอยเสียบนี่คืออะไรเหรอ
เอาไว้เสียบตูด
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอพี่จะไม่คุยกับข้าแล้วเหรอ
คุยแล้วดีนะ หอยเสียบค่ะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอหอยเสียบนี่คืออะไรเหรอ
ก็คือหอยเสียบไง
โอ้ อันนี้คือหอยเสียบเอาไปกินเหรอครับ
ค่ะ
จริงเหรอ
แช่น้ำปลาล้างล้างให้สะอาด
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
ไม่ได้คุย
เราไม่ได้คุย น้องไม่ได้คุย เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
จะคุยกับข้ากันเหรอ เราจะมาเล่นน้ำทะเลกัน
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอน้ำเย็นจริง
วิ่งซะหน้าจิ้มเลย
ๆอะไรเหรอ <laughs> ลืมลืม
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอ นี่คือวิธีการว่ายน้ำแบบที่ลอยตัวได้นะคะ เอาไอ้นี่นะคะโค้งๆแล้วก็เกาะไปเลย เห็นไหมง่ายนิดเดียว
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอฉันออกช่องยูทูบก่อนนะ จะคุยกับข้างั้นเหรอ
แสบตา เอา <laughs> ตีก็ได้เดี๋ยว <laughs> เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นดูบรรยากาศกันนะครับ
จะคุยกับข้ากันเหรอดำไปเลย
<laughs> เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอเดี๋ยวพี่เมย์จะเฝ้านี่เหรอ ทำไมอ่ะ ทำไม เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอ
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอ เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอค่อยคุยกับลือนี่แหละ
หนีแล้วหนีแล้ว
ว่าเจ้าคุยกับข้า
สวนสวน
งงงงงงเราก็งง
จะไปกับข้ากันเหรอ
Every night in my dreams I see you.
ฮ่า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 เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอสวัสดีวัยรุ่นครอบครัว
ขออีกรอบนึงค่ะ
ฮ่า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 เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอมาจากไหนคะ
เจ้าคุยกับข้าแล้วเหรอมาจากกรุงเทพค่ะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอมึงเป็นอะไร
น้องหนูเส้นตื้น
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอไม่ตอบกูด้วยมึง
โอ๊ยโอ๊ยน้ำแรง
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอช่วยด้วยจะจมแล้ว มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
ไม่ตอบ ใครไม่ตอบโดนตี เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอตอบครับ
ค่ะ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ขำโดนตี ไม่ได้พูดเหมือนกันตีตัวเอง
อันนี้พี่มาจากช่องอะไรคะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
ข้ามาจากช่องฟิงฟิงไงล่ะ
ไม่ต้องหัวเราะก่อน
ต้องขานกลับเสมอนี่ก็ไม่ตอบตีตัวเอง
อาจารย์ตอบสิอาจารย์ตอบพี่เขาสิ ใจเย็นๆพี่บอกว่า
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอสรุปตอบได้ยัง
โอ้สำลักน้ำนั่นน่ะ
เลยใจเย็นๆหนู
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอไปแล้วนะวัยรุ่น
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะพี่
เจ้าคุยกับข้านั่นเหรอ
ครับ
ขามันใหญ่ ฮ่าฮ่าเจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ ใหญ่ใหญ่แต่จำเลยครับ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอใครเป็นคนปั้นพี่ชาย
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ ทุกคนปั้นครับ
ทุกคนปั้นด้วยนะ เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
อ่าเจ้าคุยกับข้าแล้วเหรอ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
กันกันดื้อปุ๊บ
ไม่ตอบ
อ่าเจ้าถามข้านั่นเหรอเจ้ามาทำอะไร
ฮ่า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 เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอข้ามาถ่าย YouTube แล้วมาเห็นหำเนี่ย
อ่าฮะเจ้าคุยกับข้างั้นเหรอถามข้าใหญ่ไหมครับ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอใหญ่มากเลยครับพี่ครับใหญ่มากเลย เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอขอลูกไข่หน่อยนะครับ
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอ ปังปลาไหลอ่ะ <laughs> เจ้าคุยกับข้ากันเหรอ ไอ้นี่อะไรอะคะ
อันนั้นเป็นหมึกค่ะลูกค้าหมึกสามรส
<laughs> เจ้าคุยกับข้ากันเหรอไอเนี่ยห่อเท่าไหร่คะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบมึก เจ้าคุยกับข้ากันเหรอ <laughs> เจ้าคุยกับข้ากันเหรอสินค้าราคาดีมากมิตรภาพสุดดูอยู่ตลาดอะไรนะธนาตลาด
ปีนังค่ะ
ไม่ไม่พูดไง
อ๋อเจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ มันต้องพูดถ้าไม่พูดจะโดนตีนะอ่าตลาดสดสาขาปีนังค่ะ
<laughs> เจ้าคุยกับข้ากันเหรอเค้กจิราพรสิบบาทเอาไปฝากคนข้างบ้านได้นะคะ <laughs> เจ้าคุยกับข้ากันแล้วมีลูกชิดมะพร้าวอ่อนด้วยนะ เอาเป็นว่า <laughs> เจ้าคุยกับข้ากันแล้วเจ้าไม่ยอมพูดนะสิเจ้าถึงโด่นฟาด
ใช ใช่แล้ว
จะไปกับข้ากัน
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ
ใช่
เจ้ารวมไปเลยดีกว่าข้าเริ่มงงแล้ว สมองข้าไม่ทำงานแต่ว่าเจ้าเอาถุงให้ข้าเพิ่มสี่ห้าหกใบ
<laughs> เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอเจ้าจะไม่ตอบบ้างเหรอโดนตั้งหลายดอกแล้วเนี่ย
ไม่ทันค่ะ โดนอีกแล้ว
<laughs> เจ้าคุยกับข้ากันเหรอเดี๋ยวใส่ถุงให้เมย์หลายๆอันหน่อยนะคะ
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอได้เดี๋ยวเราใส่ให้
<laughs> เจ้าคุยกับข้ากันเหรอข้าว่าเจ้าก็เริ่มเป็นเหมือนข้าละสับสนสับสน
เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอเดี๋ยวข้าขอใส่ก่อนข้างง
<laughs> เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอสแกนเจ้าอยู่ไหน
ข้าคุยกับเจ้า สแกนอันนี้
คุยกับข้ากันเหรอมันพูดผิด
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอราคาเท่าไหร่
คุยกับข้าใช่ไหม สองร้อยเก้าสิบจ้า
<laughs> เจ้าคุยกับข้ากันเหรอเสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้ว
ขอบคุณค่ะ ไปไม่ได้
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เจ้าคุยกับข้ากันแล้วเรามาอยู่ที่ไหนนะ
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอ ตลาดรถไฟ
อันนี้เอ็นอันนี้เนื้อธรรมดา
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอถามแม่ค้าดิจ๊ะ
เฮ้ยผม
เจ้าคุยกับข้ากันเหรอจิ้มไหมจิ้มไหม จิ้มเลยไหม
จิ้มจิ้ม เฮ้ย
จะคุยกับข้ากันเหรอ It's okay ค่ะ It's okay จะคุยกับข้างั้นเหรอ จะคุยกับข้ากันเหรอ เราเป็นพวกเดียวกันแล้วค่ะ
เจ้าเปลี่ยนข้ากันเหรอ
ใช่ข้าคุยกับเจ้านั่นแหละ
ได้แล้วสินะ
<laughs> เจ้าคุยกับข้างั้นเหรอ กดไลค์กดแชร์หรือกดฝาก subscribe เจอกันวู้ฮู้
ฮ่าเจ้าคุยกับข้ากันเหรอ เก็บหอยไว้ให้ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องหอยนะคะโรยตรงนี้แล้วก็น้องเขาก็จะลงไปในดิในทรายให้ทุกคนดู จับหอยมาแข่งกัน และจะไม่รู้ด้วยว่าใครชนะ <laughs> รู้แต่คนแพ้เพราะมันอยู่ข้างบน ฉันไม่กลัวแล้วเกินฉันกลัวฉันจะโดนกระดองน้ำปลา
แต่ฉันว่าดองน้ำปลาฉันตายแน่เลย
ไปไหนครับ
อยากให้โดนดองโซยุมากกว่าอย่างน้อยๆก็ดูมีระดับเป็นอาหารญี่ปุ่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โรยลงไปแบบเนียนๆเนียนแบบเป็นธรรมชาติค่อยๆลงไป อืมไม่เห็นเรา ค่อยๆลงไป อืม
ไวมาก
ไปแล้วไม่ไหวเห็นลงไปบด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 ุยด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 ุย ดึบ อะดึบไอตัวนั้นยังไม่รู้สึก